ถ้าคุณกำลังมองหาเครื่องวัดอุณหภูมิ ใช้งานง่ายและแม่นยำ ขอแนะนำ CENTER 350 Infrared Thermometer เครื่องวัดอุณหภูมิแบบอินฟราเรดจากประเทศไต้หวัน ใช้งานง่ายด้วยมือเดียว หน้าจอมีไฟ LED backlight อ่านชัดเจนแม้ในที่มืด วัดได้-20 ถึง 500 องศาเซลเซียส สามารถเลือกหน่วยวัดได้ทั้งองศาเซลเซียสและองศาฟาเรนไฮต์ มาพร้อมเลเซอร์ ช่วยเล็งจุดวัด เปิดปิดได้ตามสะดวก และยังมีฟังก์ชัน Auto Power Off ช่วยประหยัดพลังงาน เครื่องนี้เหมาะมากสำหรับงานซ่อมบำรุง งานโรงงาน หรืองานช่างแอร์ สะดวกสบาย และมั่นใจในความแม่นยำ อย่าลืมเลือก CENTER 350 Infrared Thermometer ผู้ช่วยคู่ใจของช่างมือโปร สอบถามหรือสั่งซื้อได้เลยที่ Line @APL-Asia แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมค่ะ